สวัสดีครับผมเจอกับกึ่มอีกแล้วหนึ่งคลิปนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับผมตั้งแต่ผมตัดใย โรงเรือนที่3กับโรงเรือนที่4ไปนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ โรงเรือนที่5กับที่6มั้งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเจ๊จะทำการตัดใยอีกนะครับ ส่วนโรงเรือนที่ผมตัดใยไปนะครับ เห็ดจับเม็ดมาหลายวันแล้วนะครับแต่ผมยังไม่มีเวลาถ่าย คลิปให้พี่ๆดูนะครับผม เนื่องจากติดภารกิจส่งทลายปาล์มนะครับ ออกบ้านตั้งแต่เช้ามืดแบบนี้นะครับบางวันนอนอยู่ที่หน้างานนะครับหรือว่านอนอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับผม ก็เลยบ่มีเวลาถ่ายคลิปไปเบิ่งนะครับ แล้วก็ช่วงที่ผมตัดใยนะครับมันจะโดนช่วงหนาวพอดีนะครับ หนาวพอดี ผมตัดใยไปจะหนาวอยู่ประมาณอากาศ จะอยู่ที่12องศาอยู่ประมาณ3วันนะครับ แล้วก็ ยังไม่จับเม็ดนะครับตอนนั้นนะครับอากาศยังเย็นจัดอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็คือ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นนะครับมาอีก3วันนะครับเห็ดก็เริ่มมาเยอะนะครับผม แต่ผมจะพาพี่ๆเข้าไปดูนะครับ ผลงานของทลายปาล์มนะครับ หลังจากที่อากาศอุ่นขึ้นแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ไปเลยครับ ผมจะพาถ่ายให้ดูแบบเร็วๆนะครับ ผมจะรีบออกไปส่งทลายปาล์มอีกนะครับเห็นปะ อากาศหนาวๆขาวออกหลากคือเก่านะครับ เห็นไหม โรงเรือนนี้นะครับผมเป็นคนตัดใยเองนะครับ เริ่มมาเยอะแล้วนะครับ เห็นปะ ทรงดอกอย่างนี้ทรงดอกโตนะครับเพราะว่าฐานเขาจะเป็น กว้างๆนะครับผมเห็นปะ มาเยอะนะครับผม เห็นปะ หนาวกับว่ยันนะครับ หนาวก็ไม่กลัวนะครับ แล้วก็ วันนั้นรีบนะครับตัดใยไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะครับ ขนาดตัดใยไม่ค่อยขาดปานใดเด้นี่ เห็นป่ะพี่ๆดูเอานะครับขาอักลากนะครับผม แล้วก็มีพี่ๆนะครับเข้ามาดูงานที่ฟาร์มนะครับ2คนนะครับผม เห็นป่ะผม ว่ามันธรรมดาได้ไงแห้ง พี่ๆท่านไหนโอ้ยปะจนดอกแตกอีพอเอ้ยเห็นป่ะ มันใหญ่มากนะครับแตกเลยนะครับ ผู้ใดอยากได้สูตรดอกแง่ดอกแตกแบบนี้ สั่งทลายปาล์มกับผมนะครับเดี๋ยวผมจะพาทำนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำให้นะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เอาจนดอกแตกก็ได้นะครับผม มีพี่ๆเข้ามาดูงานนะครับผม ที่ฟาร์มนะครับ แล้วก็ได้สั่งจองทลายปาล์มจากเรานะครับเห็นบอกผม ดอกซาบะเฮิมนะครับเยอะเห็นไหมขาวๆใช่หมดนะครับ เห็นบ่ผมขนาดตัดใยถือกหนาวได้นี่ ขนาดตัดใยโดนช่วงหนาวนะครับ โอ้ใหญ่มากนะครับ ขนาดตัดใยใส่หนาวมันยัง จับเม็ดมาดีนะครับ เมื่อวานนะครับ เราได้ทำการ ไปส่งทลายปาล์มที่ อำเภอนามนนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เราก็ได้แนะนำคุณครูนะครับ ผมกับคุณแม่นะครับ คุณครูกับคุณแม่ให้ทำนะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจสูตรของทางฟาร์มเรานะครับ สกิดมาเลยนะครับ ผมเดี๋ยวกึมสิเอาทลายปาล์มไปส่งนะครับ ผมแต่ ถ้าใครจะเอาทลายปาล์มทำนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ค่อยมาครับฝั่ง นี้โรงเรือนจะชิดกันหน่อย แต่ถ้าใครจะเอาทลายปาล์มจากผมนะครับ ขอว่า ให้จองคิวไว้ล่วงหน้านะครับผม แล้วก็ผมจะเริ่ม ตอนนี้นะครับ ไปถึงสิ้นเดือนนะครับ คิวเต็มนะครับ ถ้าใครจะเอาก็คือ ต้องรอนะครับ หลังสิ้นเดือนก็ต้องเป็นประมาณ วันที่1เป็นต้นไปนะครับ เดือนกุมภานะครับผม ถ้าผู้ใดอยากได้ทลายปาล์มจากกึมนะครับ เริ่มจับเพชรทยอยมาเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นหลายรุ่นนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ แต่ก็ดกเหมือนเดิมนะครับผมเห็นบ่ ดกคือเก่านะครับ ถ้าพี่ท่านไหนอยากได้ทลายปาล์มจากผมนะครับลองดูผม ก็อยากจะเอ่ยนะครับ ดู ถ้าใครจะเอาทลายปาล์มจากผมนะครับ ขอเป็นเดือนหน้าเด้อ แล้วก็ให้จองคิวไว้นะครับผม ให้จองคิวไว้นะครับ ผมจะได้จัดส่งให้นะครับ ผมจะได้จัดส่งให้ล่วงเดือนนี้เป็นยังไงครับเป็นยังไงปะ ครับ กำลังมาพ่อบอกกำลังมานะครับ เห็นป่ะคุณ เห็นป่ะ เห็นป่ะคุณ กำลังมาเยอะนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับมึงดูให้เบิ้งภาพรวมๆนะครับโดยรวมขาวอักหลากคือเก่านะครับ ที่ฟาร์มเราทำเห็ดออกแบบนี้ทุกรอบนะครับ กำลังจับเม็ดมาเยอะนะครับเห็นไหมขาวๆเล็กๆใช่หมดนะครับ โอ้จังหมักสังคือเก่านะครับผม เดี๋ยวพาไปดูใหญ่อีกนะครับ ไม่เข้าเยอะนะครับ บ่มใหญ่ลงเรือนไหนเนี่ยคือบ่ ตัวนี้บ่
ตัวนี้ตัดแบบนี้หมู่บ้าน
บ่ ตัวไหนที่ว่าบ่มใหญ่วันตัดมือนี่
มันลูกที่เปียโอ้ที่เกีย
โรงเรือนที่7นะครับ
ตัดมือ
โรงเรือนที่7จะตัดวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปส่องหน้าต่างแป๊บ ไปเบิ่งดูเป็นยังไงบ่มใหญ่ใส่หนาวนะครับ จังคือเก่านะครับ เบิ่งประหลอดดู อุณหภูมิในโรงเรือนตอนนี้อยู่ที่24นะครับ24องศานะครับ ไปเบิ่งดู24องศามันจะเป็นยังไง ใหญ่เดินงามบ่ โอ้จังหมักสังคือเก่านะครับเห็นบ่ พุ่น ใหญ่สวยเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าทลายปาล์มเขาให้ความร้อนดีนะครับ เห็นบ่ขาวๆ ใช่หมดนะครับ โอ้ยแก้วนะครับผม ผู้ใดอยากได้สูตรของฟาร์มผมสกิดมาเด้อ จองคิวไว้เลยนะครับผมสอนให้บ่มีกักแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าผมเอาไปส่งแล้วผมจะไม่สอนนะครับ ผมจะสอนให้ แบบบ่มีกักสอนให้แบบเต็มที่เลยนะครับอย่างแต่ลูกค้ารำคาญนะครับ ผม กลัวแต่ลูกค้ารำคาญนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับกึมขอตัวลาก่อนนะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตผลงานของทางฟาร์มเราให้ดูเรื่อยๆนะครับ ผม แล้วก็วันนี้นะครับจะขึ้น2โรงเรือนนะครับ โรงเรือนผ้าใสนะครับ โรงเรือนที่1แล้วก็โรงเรือนที่2นะครับ เขาจะค่อยๆขึ้นไปที่ละ2โรงเรือน2เรือน แล้วเขาทีนี้เขาจะบนกันนะครับผม แต่ว่าคือไม่ได้ขึ้นน้ำมูแค่ดอก ไปช่วงแต่ปาล์มนะครับผม วันนี้เจ๊จะเป็นคน เลี้ยงทลายปาล์มนะครับ ผู้ใดอยากได้สูตรวิธีการเลี้ยงทลายปาล์ม จากฟาร์มผมนะครับ สั่งจองทลายปาล์มกับเราได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปสอนให้ฮอดหม่องเลยนะครับไม่ต้องขับว่าเบิ่งงานอยู่ฟาร์มก็ได้ หรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับ สะดวกเข้ามาที่ฟาร์มก็เข้ามาได้นะครับ เพราะว่า วันนี้ส่งงาน พรุ่งนี้ผมจะเอารถไปต่อพ่วงนะครับผม แล้วก็ผมจะมีเวลาอยู่ที่ฟาร์มอยู่นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากได้พ่วงนะครับ คนเดียวนะครับสำหรับพ่วงเล็กนะครับ นู่น ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับ อยากได้พ่วง มีโรงเรือนเยอะนะครับ ทักเข้ามาสอบถามราคาได้นะครับ ราคาไม่แพงเท่าพ่วงใหญ่นะครับ น้ำหนักอยู่ที่25 ตันนะครับผมหนึ่งพ่วงนะครับ โทรเข้ามาปรึกษาได้โทรเข้ามาสั่งจองได้นะครับผม หรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับ อยากได้เตาอบนะครับ อันนี้มี คุณพี่ทางขอนแก่นจองแล้วนะครับ ชุดนี้ ทักเข้ามาจองคิวไว้ได้นะครับ จองไว้ได้ ผมใช้เวลาประกอบ1 อาทิตย์นะครับ เติมน้ำเองอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องสนใจเรามีหน้าที่ยัดฟืนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็แรงด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะประกอบ ของผมขึ้นอีกชุดหนึ่งนะครับ เพราะว่าของเรามันจะเป็นโรงเรือนใหญ่นะครับนี่ โรงเรือนใหญ่แล้วนะครับ ต่อไปจะทำโรงเรือนใหญ่หมดเลยนะครับ เพราะว่า ขึ้นทีเดียวคุ้มไม่ต้องขึ้นหลายรอบนะครับผม สำหรับผู้ใดที่สนใจอยากได้เตานะครับ สั่งจองได้นะครับผม ไม่เปลืองฟืนนะครับ แล้วก็ไม่เหนื่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้กึ้มขอตัวลาแล้วนะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผู้ใดที่สนใจอยากได้เตาอบนะครับทลายปาล์มห้าม้วนนะครับผม แกบดำกากอ้อย หรือว่าจะขุดสระถมทีนะครับ หินทรายก็มีนะครับ ผมสกิดเข้ามาเลยนะครับ หรือว่าอยากติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ทางเรามีทีมช่างนะครับ ออกแบบให้ด้วยนะครับ อยากได้แบบใดนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้กึมขอตัวลาแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะถิ่มเบอร์โทรไป ถ่ายคลิปนะครับเด้อ จังโทรเข้ามานะครับ ผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ